คุณรู้หรือไม่ว่างูเห่าไทยหรืองูเห่าหม้อ เป็นงูพิษร้ายแรงชนิดหนึ่ง อยู่ในวงของงูพิษเขี้ยวหน้า ซึ่งมีฤทธิ์ทำลายระบบประสาทที่รุนแรง และเป็นสาเหตุที่ทำให้ผู้ที่ถูกกัดเสียชีวิตลง พิษของงูเห่าจึงนับว่ามีความร้ายแรงมาก ซึ่งในประเทศไทยนั้น งูเห่าได้ถูกจัดให้มีพิษร้ายแรงเป็นอันดับที่ 3 ของประเทศไทยเลยทีเดียว และยังมีพิษร้ายแรงเป็นอันดับที่ 26 ของโลกอีกด้วย โดยงูเห่าไทยนั้นจัดเป็นงูเห่าที่มีขนาดใหญ่มากชนิดหนึ่ง โดยมีความยาวเฉลี่ยเมื่อโตเต็มที่ประมาณ 100 ถึง 180 เซนติเมตร ขนาดยาวที่สุดที่วัดได้ของสถานเสาวภา โดยสภากาชาดไทย คือ 225 เซนติเมตร โดยงูเห่าไทยนั้นจะมีลักษณะเด่นอยู่ตรงหลังแม่เบี้ย เป็นรูปตัวโอ หรือรูปวงกลม งูเห่าไทยสามารถพบเจอได้ทั่วทุกภาคของประเทศไทย ออกหากินในเวลาพลบค่ำตามพื้นดิน กินสัตว์ขนาดเล็กๆ เป็นอาหาร เช่น หนู กบ และในบางครั้งอาจพบกินงูด้วยกันเองเป็นอาหารได้อีกด้วย โปรดกดติดตามช่องเปิดสมองส่องโลกกว้างเพื่อติดตามรับชมตอนต่อไป